สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาเจอกับครูปุ๊อีกแล้วนะครับ กับวิทยาการคำนวณชวนคิด by ครูปุ๊นะครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับ Google นะครับ Google ทำอะไรได้บ้างนะครับ มีเขาเรียกว่า มีพื้นที่ มีบล็อก มีฟอร์ม มีสิ่งต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมายใน Google นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้นะครับ แล้วก็สร้างงานได้นะครับ มีทั้ง Google Site Google Drive Google Form Google Sheet Google Doc แล้วก็ Google Present โอ้โห เยอะมากครับนักเรียน วันนี้เราจะมารู้จักกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของ Google แล้วก็ครูจะพานักเรียนนะครับ สร้างชิ้นงานจาก Google ซึ่งในสถานการณ์ตอนนี้นะครับ นักเรียนเรียนรู้อยู่ที่บ้าน นักเรียนสามารถเรียนรู้ผ่านออนไลน์ได้นะครับ โดยที่เรียนรู้จาก Google นะครับ ครูจะสอนให้นักเรียนเนี่ยสร้างงานจาก Google นะครับ เยอะแยะมากมาย อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนเข้ามาที่ google.com นะครับ www.google.com นะครับ แล้วก็เราจะเห็นหน้าตาของ Google ตัวนี้เป็นหน้าตาว่างเปล่านะครับ แต่เรามาดูตรงนี้นะครับ ด้านมุมด้านขวานะครับ ที่มุมด้านขวาของ Google นะครับ ก็จะมีสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่าแอปพลิเคชันต่างๆ ที่อยู่ในเครือของ Google นะครับ มีแอปสำหรับบัญชี Google ก็คือบัญชีของเรานะครับ มี Google สำหรับการค้นหานะครับ Google Search นะครับ มี Map ก็คือการค้นหาแผนที่นะครับ มี YouTube Google จับมือกับ YouTube เราสามารถอัพ YouTube ลงไปใน Google ได้นะครับ มี Google ข่าว มีข่าวด้วยนะครับ อันนี้ครูตั้งค่าเป็นภาษาไทย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราสามารถตั้งค่าได้นะครับ มี Gmail ก็คือทุกคนถ้าเรามี Gmail นะครับ เราก็จะสมัครใช้งาน Google ได้นะครับ เสร็จแล้วมี Google Meet สำหรับการเรียนออนไลน์ การประชุมออนไลน์นะครับ Meeting นั่นเองนะครับ Google Chat สามารถแชทคุยกันได้นะครับ แล้วก็รายชื่อผู้ติดต่อตรงนี้ก็คือจะมีรายชื่อเพื่อนๆที่ เป็นเพื่อนกับเราในบัญชี Google นะครับ นอกจากนั้นมี Google Drive นะครับ Google Drive ทำอะไรครับ Google Drive ใช้สำหรับเก็บงานนะครับ เช่น เราทำงานใน Word Excel PowerPoint เสร็จแล้วนะครับ เราสามารถอัพขึ้นไปเก็บบน Google Drive ได้ สมมติว่านักเรียนทำงาน ที่มือถือ หรือ ที่บ้าน นะครับ ในมือถืออาจจะมี memory ไม่เยอะ นะครับ มีพื้นที่จัดเก็บไม่เยอะ เราสามารถเก็บงานที่ Google Drive ได้ Google Drive ให้ฟรีให้ใช้ฟรีนะครับ ประมาณ 20 จิก ถือว่าเยอะมากนะครับ 20 จิกะไบต์นะครับ ต่อไปมีปฏิทินนะครับ มี Google ปฏิทิน มีแปลภาษานะครับ มีภาพถ่าย สามารถอัปโหลดภาพถ่ายเก็บได้ มี Dual นะครับ และนอกจากนั้น Google ยังมีผลิตภัณฑ์ที่นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับ สร้างงานนะครับ มาดูกันเลยครับ คราวนี้เราจะสร้างงานจาก Google ได้ยังไงนะครับ ข้างล่างตรงนี้ Google เอกสารหรือ Google Doc นะครับ นักเรียนลองคลิกเข้าไปดูก็ได้นะครับ Google Doc ตรงนี้นะครับ เป็นการสร้างเอกสาร พวกเราดูนะครับ ตรงนี้ ครูคลิกสร้างเอกสารเข้าไปนะครับ เอกสารจะขึ้นมานะครับ เป็นเอกสารเปล่า พวกเราสังเกตดูนิดนึง หน้าตาของเอกสารนะครับ สังเกตดูนิดนึงนะครับ จะลักษณะคล้ายๆกับ Microsoft Word ถูกไหมครับ สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะครับ พิมพ์ข้อความลงไปได้เลย เห็นไหมครับ สามารถพิมพ์ข้อความลงไปในเอกสารได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถ ปรับขนาด นะครับ ปรับขนาดของข้อความได้เห็นไหมครับ แล้วก็ ทำตัวหนาตัวเอียง ขีดเส้น เปลี่ยนสี ได้เหมือนกันนะครับ เปลี่ยนสีข้อความได้เหมือนกัน เหมือนกับ Microsoft Word เลยนะครับ ตรงนี้เป็นของ Google ซึ่ง จะสามารถทำบนออนไลน์ได้นะครับ จะสามารถทำบนออนไลน์ได้นะครับ มีไฟล์ได้เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เราสามารถ ทำเอกสารเสร็จแล้วเราสามารถดาวน์โหลดได้ ถูกไหมครับ ก็คือเราทำเสร็จเราดาวน์โหลดเลยเก็บนะครับ ตรงนี้นะครับ นอกจากนั้นเรายังสามารถปริ้น ปริ้นออกมาได้เหมือนกันเห็นไหมครับ ก็ปริ้นจาก Google เลยนะครับนี่นะครับ หรือ เราจะ นำเสนอ ตรงนี้นะครับเราจะนำเสนอได้นะครับ ก็คือคลิกเพื่อที่จะนำเสนอได้เลยนะครับอันนี้คือประโยชน์ของ Google แทรกรูปได้ไหมนะครับพวกเรามาดูนะครับนี่แทรกรูปภาพอัปโหลดรูปภาพจากคอมพิวเตอร์หรือค้นหา ในเว็บไซต์ ก็ได้นะครับมี photo มีอะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถแทรก รูปภาพได้เหมือนกันนะครับ ค้นหาจาก photo ก็ได้นี่เห็นไหมครับก็คือ Google จะค้นหาให้เราอัตโนมัตินะครับเราก็แทรก แบบนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ การแทรกคือ Google จะค้นหาให้เราอัตโนมัตินะครับแทรกรูปภาพ แทรกตาราง ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันกับ Microsoft Word เลยนะครับแต่ตรงนี้เป็น ผลิตภัณฑ์บน Google นะครับสามารถทำโดยออนไลน์นะครับ ทำเสร็จ เก็บไว้ใน Drive นะครับสามารถบันทึกไว้ใน Drive ได้นะครับเห็นไหมครับ สามารถแชร์นะครับ สามารถดาวน์โหลด ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็คือ การทำงานบนโลกออนไลน์ในปัจจุบันนะครับเราสามารถ ทำได้ทุกที่ ทุกเวลานะครับนักเรียนลองฝึกทำดูก็ได้นะครับ นักเรียนลองฝึกทำดูนะครับอันนี้ก็คือ Google Doc นะครับเขาเรียก Google Doc ก็คือเป็น Word นะครับ Microsoft Word เป็น Word ใน Google นะครับเป็นเอกสารนั่นเอง Doc แปลว่าเอกสารนะครับ Document นะครับ ต่อมา อันที่สองที่จะแนะนำนะครับ อันที่สองที่จะแนะนำ Google Sheet นะครับ Google Sheet ตรงนี้นะครับ ก็คือ ตาราง นะครับ เป็นตารางนั่นเองนะครับ ชีตหรือตารางนะครับเราสามารถบวก Google Sheet ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ชีตนะครับนี่คือตารางนะครับ นี่เห็นไหมครับเหมือนลักษณะเดียวกันนะครับเป็นลักษณะเดียวกันกับExcel นะครับก็เราสามารถใส่ข้อความได้เหมือนกันนะครับ ลำดับที่1เอาเป็น เลขที่ได้ไหม เลขที่ นะครับ รหัส มวลผล ตัวเลือกที่ 4 จบการทำงาน แบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถสร้าง เป็นตัวเลือกนะครับ ทำ เวลานักเรียนไปตอบ แบบสอบถามไปตอบ แบบทดสอบ นักเรียนก็พิมพ์ชื่อเข้ามาตรงนี้นะครับ พิมพ์ชื่อเข้ามาเสร็จแล้วก็มาเลือก ชั้นประถมศึกษาที่นักเรียนอยู่นะครับ ชั้นป .1 ป .2 ป .3 ป .4 นะครับ นักเรียนอยู่ชั้นไหนก็เลือกชั้นนั้นนะครับ แล้วก็ พอถึงแบบทดสอบถึงข้อสอบ นักเรียนก็ มาอ่านโจทย์นะครับ แล้วก็ตอบคำถามเลือกว่า ข้อไหนถูกต้องนะครับ นักเรียนก็กดเลือกคำตอบ นะครับ พอหลังจากเมื่อทำข้อสอบเสร็จแล้ว นักเรียนก็ กดส่งคำตอบ นะครับ กดส่งคำตอบ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ แบบทดสอบนะครับ ก็คือนักเรียนก็ทำแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ครูมีบทเรียนมาแนะนำแค่นี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่กับบทเรียนต่อไป สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ครูปุ๊จะพา ไปรู้จักกับชิ้นงานการสร้างชิ้นงานอีกอย่างหนึ่งนะครับใน Google นะครับ ก็ จะเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่อยู่ใน Google ที่นำมาให้นักเรียน ฝึก ปฏิบัติฝึกทดลองใช้งานนะครับวันนี้นะครับ ไปดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พวกเราจะสร้างในวันนี้นะครับ ก็คือ Google Form นะครับ Google Form คืออะไรนะครับ พวกเราไปดูกันเลยครับ Google Form นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบฟอร์มต่างๆนะครับ ที่ใช้สำหรับการ checklist การทำแบบทดสอบ การทำแบบประเมิน การกรอกแบบสอบถาม พวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้งานเกี่ยวกับ Google Form นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ครูจะพาสร้างอะไรนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ อันดับแรกตรงนี้นะครับ ที่นักเรียนเห็นอยู่เยอะๆนี้ก็คือแบบฟอร์มที่ เป็นแบบฟอร์มที่เป็น template นะครับ ก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีข้อมูลการติดต่อ มีการตอบรับการเข้าร่วมกิจกรรม คำเชิญร่วมงานเลี้ยง การลงทะเบียนรับเสื้อยืดพวกนี้จะเป็น เทมเพลตก็คือแบบฟอร์มที่เขามีรูปแบบมาให้นะครับ เราสามารถเลือกใช้งานได้นะครับ หรือ เราจะสร้างเอง ก็ได้นะครับ เราจะสร้างเองก็ได้นะครับ แบบนี้เดี๋ยวครูจะพานักเรียนทดลองสร้างใหม่นะครับ สร้างแบบฟอร์มใหม่ก็คือกดสร้างนะครับ พื้นที่ว่างตรงนี้ จะได้แบบฟอร์มเปล่ามาก็คือฟอร์มที่ไม่มีชื่อเราก็ตั้งชื่อนะครับ ครูตั้งชื่อว่าแบบทดสอบนะครับ ประถม ศึกษา ปีที่ 1แบบนี้นะครับ ให้เป็นแบบ หลายตัวเลือกนะครับ ให้เป็นแบบหลายตัวเลือก เพราะอะไร เพราะเดี๋ยวครูจะเพิ่มชั้นขึ้นมาอีกนะครับ นะฮะ ครูจะเพิ่ม ชั้นประถม ศึกษา ชั้นประถม ศึกษา ปีที่ 2แบบนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้นะครับ พอหรือยัง ถ้ายังไม่พอเพิ่มตัวเลือกที่3เข้ามาอีกนะครับ ชั้น ประถม ศึกษา ที่ 3เพิ่มอีกก็ได้นะครับ ชั้นประถม ศึกษา ปีที่ 4นะครับ ยังไม่ครบ เพิ่มอีกนะครับ ชั้นประถม ศึกษา ปีที่ 5และ ชั้น ประถม ศึกษา ปีที่ 6แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น แบบฟอร์มหลายตัวเลือก อันแรกเป็นแบบฟอร์มแบบตอบสั้นถูกไหมครับ ก็สามารถพิมพ์ข้อความลงไปได้เลยนะครับ ต่อมาอันที่2เป็นตัวเลือกแบบ หลายตัวเลือกนะครับ แบบหลายตัวเลือกก็คือให้เลือกตัวเลือกที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6แบบนี้ ถ้าอยู่ป.1 ก็กดตัวเลือกที่1ป.2 เลือก2ป.3 เลือกชั้นป.3 ป.4 ป.5 อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ เลือก ทีละชั้นนะครับ เลือกได้นี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการสร้างข้อสอบนะครับ ก็คือ ครูจะมีคำถามตัวอย่างคำถามนะครับ ขั้นตอนการเขียนโปรแกรมการแก้ปัญหานะครับ คืออะไรบ้าง ครูก็จะใช้เป็นแบบหลายตัวเลือกนะครับ เป็นแบบหลายตัวเลือกเหมือนเดิม เหมือนกันกับ ที่นักเรียน กรอกชั้นนะครับ นี่แบบนี้เหมือนกันกับที่กรอกชั้นนะครับ แล้วก็ ครูก็จะตัวเลือกที่1นะครับ ก็คือเป็น คำตอบนะครับตัวเลือกที่1คือขั้นตอนการเขียนโปรแกรมการแก้ปัญหา นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เขียนว่าขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรก ของการเขียนโปรแกรมแก้ปัญหาคืออะไรนะครับข้อ1ตัวเลือกที่1ก็เริ่มต้นตัวเลือกที่2วิเคราะห์ปัญหาตัวเลือกที่3ประมวลผลการแก้ปัญหาประมวลผลนะครับ ตัวเลือกที่4จบการทำงานอันไหนคือ ขั้นตอนแรกนะครับของการแก้ปัญหานักเรียนก็ ตอบลงไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเจอกันแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย